EDIFIER นะครับ อาร์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ บี ที นะครับ เป็นลำโพง Active ก็จะแกะกล่องเลยนะ อ่า EDIFIER นะครับ นี่มีอะไรมาบ้าง สายสัญญาณนะตัวนี้เป็นสาย อาร์ ซี เอ กับสายกับตัวแจ็ค สามจุดห้า มิล แล้วก็ให้รีโมทมานะปุ่มเปิดปิด ปุ่มปิดเสียง mute เสียงนะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียง ปุ่มบลูทูธอ่ารุ่นนี้มีบลูทูธด้วยเนาะแล้วก็สลับเป็น line in อ่ะมาดูตัวลำโพง นี่ เป็นลายไม้สวยงามนะครับ อ่าตัวนี้เป็นสายแพรนะครับ ลิงก์ระหว่างลำโพงนะครับ นี่ตัวนี้เป็นลำโพงฝั่งซ้ายนะครับอ่าอันนี้คือเป็นตัว main ฝั่งขวานะครับ มีอะไรอีกไหมหมดแล้วนะครับ หมดแล้ว นี่คือตัวแม่นะครับนี่ อ่าโอเค เดี๋ยว ลองไล่ดูนะครับ ตัว ฝั่งขวาก่อน ดูด้านหลังเขานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มี Input สอง ช่อง แล้วก็มีตัวพอร์ตที่ต่อไป ลำโพงฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิด ก็มีประมาณนี้นะครับ เป็นลำโพงบลูทูธด้วย นี่เป็นลำโพงบลูทูธในตัวด้วยนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับการ unbox ก็ผ่านไปผมจะให้ดูตัว ฝั่งขวาก่อนนะครับ ก็จะเป็นชุดตัว Active Speaker นะครับ จะอยู่ฝั่งเดียวนะครับ และจะเป็นการแพรสายออกไปไปยังฝั่งซ้ายอีกทีหนึ่งมาดูพอร์ตการเชื่อมต่อมีอะไรบ้างนะครับ จะมี พี ซี in ตรงนี้นะครับนะให้เราต่อตรงนี้เป็น main หลักก่อน ตัวนี้จะเป็น aux in นะครับ aux in นั่นหมายความว่าทางฝั่ง Input นะที่เป็น Analog Input ของเขาเนี่ยก็จะมี สอง ช่อง นั่นก็คือ พี ซี in กับ aux in รหัสลงท้ายด้วย บี ที แน่นอนครับมีก็จะมีบลูทูธให้ ก็จะใช้การสลับที่รีโมทนะครับผมให้ดูรีโมทนะครับ นี่คือเป็นลักษณะรีโมทของเขานะครับ ปุ่มปรับนะครับ นี่ อยู่ฝั่งนี้นะครับ บนสุดนะครับเป็นปรับเสียงแหลมนะครับ ตรงกลางจะเป็นเสียงเบส ส่วน ตัวล่างสุดจะเป็นปรับ volume เป็นปรับ volume ส่วนไฟ indicator นี้แสดงสีเขียวนะครับเป็น line in แล้วก็ สีฟ้านะครับจะเป็นบลูทูธนะครับนะสลับกัน สอง สีนะครับลำโพงด้านซ้ายนะครับ L speaker out นะครับต่อมายังฝั่งด้านซ้ายฝาครอบตรงนี้นะครับสามารถดึงออกได้นะครับถ้าใส่ตะแกรงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้สายแพรตรงนี้นะครับที่ลิงก์ออกมาลำโพงนะครับกึ่งกึ่งมอนิเตอร์ดังนั้นเนี่ยนะลำโพงพวกนี้จะมีย่าน low กับย่าน high แยกอิสระนะครับสายที่เขาแยกออกมานะครับ ก็ต้องแยก low กับ high ด้วยครับก็คือแยก low กับ high ตัวลำโพงเนี่ยได้ทำองศานะครับ ให้เข้ากับการรับฟังของเราแล้ว สังเกตจากเห็นไหมครับ จะมีความเอียงอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ผมถือว่าโอเคเลยนะครับในการรับฟัง เพราะว่า เราไม่สามารถที่จะ ปรับเก้าอี้ของเรานะครับได้เข้ากับลำโพง นะแต่ถ้าลำโพงตัวนี้ต้องการให้เข้ากับหูของเราจริงๆตรงหูเราจริงต้องใช้ขาตั้งนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็น วางบนโต๊ะคอมทั่วๆไปเนี่ยผมถือว่าเหมาะสมมากๆนะครับใช้ดีเลยทำให้เรารับฟังได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตัวพอร์ตลมอยู่ทางด้านหน้านะครับนะก็ได้รับเสียงเบส โดยตรงเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลองฟัง sound นะครับที่ ได้จาก EDIFIER นะครับผมจะถ่ายตั้งตรงแบบนี้นะครับนะ เป็นเสียงที่ได้จากกล้องมือถือ Samsung Note ยี่สิบ นะครับ ลองฟังสัก เพลงสองเพลงดู นี่คือใช้บลูทูธนะครับ ตัว Android ไม่ได้เปิดนะครับ ไม่ได้ต่อนะเปิดไว้เฉย
But don't you worry, I'm not looking for the one. No, I just wanna have some fun. So let's get drunk tonight, 'cause fuck
ตัวปรับ มิดตัวปรับเสียงแหลมเสียงทุ้มเนี่ยปรับตรงกลางนะครับ
But for now, I won't give it all away, 'cause I don't think I'll stay. No, I can't be the only one who doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna. If I should stay or be alone. Won't you make up your mind? 'Cause I'm getting tired of overthinking every move you make. And I can help you decide who you're loving now, and how I'm not quite there somehow. My intuition says to give you up, but my heart can't easily let you go. Mm. I try to tell myself this isn't love, love, but I hate that I never really know if I should stay or be alone.
โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ